Merci ขอบคุณค่ะ ขณะนี้เป็นเวลา 6:28 นาฬิกา โอ้ย มีอยู่อันเนี้ย กระเป๋านี่กระเป๋าตังอันนี้กระเป๋าสัมภาระจีปาถะจ้าพี่น้องจ้า หน้ากากอนามัย ทิชชู่ อะไรอีก เยอะแยะจ้า <laughs> ไม่รู้อะไรมั่งอันนี้ pain au chocolat ขนมปังสอดไส้ช็อกโกแลตนะคะกับครัวซอง ซื้อไปฝากเพื่อนนิกกี้อันนึงจ้า ถามว่าทำไมไม่ซื้อไปฝากมาดามขายไข่ด้วย มาดามขายไข่แกค่อนข้างที่จะเกรงใจนะจ๊ะเอาอะไรให้แกแกจะเกรงใจ <laughs> ยายไหมก็เลยไม่อยากทำให้แกไม่สบายใจนะจ๊ะแต่ถ้าไปอุดหนุนไข่ของแก หรือซื้อของของแกเงี้ย แกก็จะดีใจอยู่จ้ะแต่ว่านิกกี้ก็จะเป็นคนง่ายๆสบายๆนะจ๊ะพี่น้องจ๊ะ ยายไหมไม่อยากทำให้ใครเขาไม่สบายใจนะจ๊ะนิกกี้เขาได้หมดถ้าสดชื่น <laughs> เหมือนยายไหมนี่แหละจ้ะ วันนี้อุณหภูมิอยู่ที่-2 องศาจ้ะ 6:35 นาที ว่าด้วยเรื่องเปลี่ยนเวลาของประเทศฝรั่งเศสนะคะ ประเทศฝรั่งเศสจะเปลี่ยนเวลาปีละ2 ครั้ง เดือนมีนากับ ต้นเดือนพฤศจิกายนจ้ะ ปีหนึ่งจะเปลี่ยนอยู่2 ครั้ง มีนาจะ นับเข้า1 ชั่วโมงเลื่อนเวลาเข้า1 ชั่วโมง เดือนพฤศจิกายนถอยหลังออก1 ชั่วโมง งงไหมคะ ไม่ต้องงงหรอกค่ะ เพราะยายไหมพูดอยู่เนี่ยก็งงเหมือนกันค่ะ อย่างสมมติว่า ยายไหมโทรศัพท์หาแม่ตอนเที่ยงใช่ไหมคะ เที่ยงบ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่บ่ายห้า แม่เขาจะรับโทรศัพท์ตอน5 โมงเย็นจ้ะคือห่างกัน5 ชั่วโมง ตอนนี้ห่างกัน6 ชั่วโมงเพราะเลื่อนออก1 ชั่วโมง หมายความว่าผิดทาง <laughs> ว่าแต่พูด หมายความว่า ถ้ายายไหมโทรศัพท์หาแม่ตอนเที่ยงเวลาฝรั่งเศสตอนเที่ยง แม่ของยายไหมจะต้องรับโทรศัพท์ตอน 18 นาฬิกาหรือ6 โมงเย็น ใช่ไหมคะ ช้ากว่า เวลาก่อนหน้า1 ชั่วโมง อุ้ย พูดแล้วงง <laughs> เวลาเลื่อนเวลาออก1 ชั่วโมง 11 โมงก็หิวข้าวแล้วจ้ะเพราะว่า 11 โมงก็เท่ากับเที่ยงแต่ก่อนใช่ไหมคะ งง ไปดูพ่อค้าขายเห็ดดีกว่า สบายใจดีมาจ้ะตามมาจ้ะเห็ดฟาง petit gris ที่ยายไหมไปเก็บสิบัว เซ็งเอาเลยผมซะ สังเตียน อู้ลอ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 สิบัว บัว C'est beau. พ่อค้าขายเห็ดนะคะ เขาขายเห็ดปฏิกรี เห็ดฟางหรือเห็ดโคนที่ยายไหมไปเก็บนะจ๊ะ โลละ10 ยูโร โลละ400 บาทจ้ะ เห็นไหม ไม่ธรรมดาใช่ไหมคะ ดอกเล็กแต่ไม่ธรรมดานะคะ อร่อยด้วย เห็ดชนิดนี้เนี่ย สามารถเอาไป ตำแจ่วเห็ด ต้มยำ ผัดกะเพรานี่สุดยอดเลยจ้ะ หรือว่ายำ หรือว่าเอาไป หมกใส่ไข่ก็ได้ เอาไปหมก เอาไปแกงใส่หน่อไม้ ได้หมดนะจ้ะ เอาไปทอดใส่ไข่ก็ยังได้เลย เอาไปดองก็ได้ เอาไปลวกจิ้มแจ่วก็ได้ เอาไปนึ่งใส่ปลาก็ได้ พี่น้องคะ หน้าหนาวนี่มาอีกแล้วจ้ะ แวบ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 หน้าหนาวก็กลับมาเร็วเหลือเกิน หน้าร้อนยังไม่ได้ใส่ชุดบิกินี่ไปว่ายน้ำเลยจ้ะ หน้าหนาวมาอีกแล้ว <laughs> มาเร็วเหลือเกิน ยังไม่ทันตั้งตัวเลย อายุก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ น้องเชื่อไหมคะว่า เนี่ยไหมอยู่เฉยๆอายุก็เพิ่มขึ้น <laughs> ไม่ได้ไปวิ่งหาอายุซะหน่อย อายุก็มาของมันเองนะจ๊ะ พี่น้องเป็นเหมือนกันไหมคะ ลมหนาวเข้ามาอีกแล้ว หนาวแล้วหนาวแล้วละนะ เอาความขมขื่นไปทิ้งแม่โขง ให้มันไหลลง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 ทะเล ความรักที่มันร้อยเร่ ไหลลงลึกกว่าทะเล สุดคาดคะเนสุดนับคะเน ถุงมือทำไมมี6 นิ้ว ไม่ใช่ ใส่ผิด นี่ อะไรไทยแลนด์อะไรไทยแลนด์ วิว่าอะไรไทยแลนด์นู้ สิพรุโชกอีซี่ ชื่อมาดาม ต้องเปลี่ยนใหม่แล้วจ้ะ ผืนที่สองแล้วเนี่ย เปียกจ้ะพี่น้องจ้า ไม่ซึมซับเลยนะหน้ากากอนามัย ยายไหมพกความมั่นใจมาเต็มที่ ไม่หวั่นไม่หวั่นมามาก อีกแล้วจ้า ยายไหมเคยเอาทิชชู่รองนะคะ รองทับอีกชั้นหนึ่งปรากฏว่าหายใจไม่ออกจ้ะ <laughs> นะคะ พอเราเลื่อนเวลาออกใช่ไหมคะห่างกันกับเมืองไทย6 ชั่วโมง ท้องฟ้ามันก็จะดูสว่างกว่าอาทิตย์ที่แล้วที่ยังไม่ได้เลื่อนเวลาออกจ้ะตอนนี้เท่าไหร่ตอนนี้7 โมงเช้า Coucou ça va Oui ça va coucou ça va Même avec le bonnet fait froid quand même. ตอนนี้7 โมงเช้าใช่ไหมคะเวลา7 โมงเช้าของอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยที่ยังไม่เปลี่ยนเวลานะจ๊ะมันก็จะมืดกว่านี้7 โมงเช้าแต่ตอนนี้เวลา7 โมงเช้าเท่ากับเวลา8 โมงเช้าของอาทิตย์ที่แล้ว เห็นไหมคะมันก็เลยดูสว่างไสวมากขึ้นกว่าอาทิตย์ที่แล้ว ทำไมตัวนี้สีขาวอยู่ตัวเดียว เปลี่ยนสีสิลูก <laughs> เปลี่ยนสีสิคะเห็นไหมตัวอื่นเขาเหลืองหมดแล้ว โอชู รถคันนั้นเหมือนรถหนังกลางแปลงเลยจ้ะ รถใหญ่มาก รถขายอะไรอะแปลกๆ ไม่เป็นไรเดี๋ยวว่างๆเราจะตามไปดู เพราะเราเป็นคนสอดรู้สอดเห็นอยู่แล้วไม่ใช่จ้ะพูดผิดเป็นคนอยากรู้อยากเห็นอยู่แล้ว <laughs> เหลืองหน้าเจี๊ยะเหลืองหน้าเจี๊ยะ กูกูซาลาสวะ ไปฟัว กุ้งอวบระยะสุดท้ายจ้ะ อวบอวบ กุ้งยายไหมนี่กินแล้วไม่ได้อ้วนนะคะ กินแล้วแค่อวบระยะสุดท้าย <laughs> ไม่ถึงกับอ้วนจ้ะ เอา เหลืองเอ้อเฮ้อเหลืองสว่างเหลืองสดใส เหลืองวิไลเหลืองล้ำ หาใครเหมือน เหลืองออร่าเหลืองผุดผ่องเหลืองย้ำเตือน เหลืองมิลืมมิเลือน กุ้งไหมไทย <laughs> อ่ะ ยังก็กู้
Bouge pas, bouge pas, Maï. Merci.
<laughs> ยังก็ อากาศหนาวแบบนี้ยายไหมโชคดีอีกอย่างหนึ่งค่ะเพราะว่าเราอยู่ใกล้เตา <laughs> เราอยู่ใกล้เตาเราก็โชคดีหน่อยใช่ไหมคะ อุ่นที่มืออุ่นที่หน้าอุ่นที่แขนโอเคจ้ะแต่ว่า เท้านี่จะเย็นจ้อยๆเลยนะจ๊ะแต่ว่าดีที่ยายไหมเอาพรมมาด้วย <laughs> ไม่ใช่พรมแดงนะคะเป็นพรมดำจ้ะ นี่คือพรมยายไหมจ้ะ <laughs> ทุกคนมาฝรั่งเศสจะได้เดินพรมแดงใช่ไหมคะแต่ยายไหมเดินพรมดำจ้ะพี่น้องจ้ะ เอาไว้กันน้ำมันไว้กันน้ำมัน ไม่ให้ถนนเลอะถนนเปื้อนนะจ๊ะ โชคดีหน่อยนึง วันนี้ยายไหมเอามาม่ามาต้มด้วยนะคะ <laughs> เอามากินแก้หนาว เดี๋ยวเราทอดอันนี้เสร็จแล้วเราก็เดี๋ยวเราค่อยต้มมาม่ารับประทานด้วยกันนะคะ ห่อเดียวแบ่งกันรับประทานค่ะ ใส่น้ำเยอะๆ ทำไมสีไม่สดใสเลย เปลี่ยนสีสิลูก เปลี่ยนสี เป็นการในฝูงหงส์ไม่สวยนะลูกนะ กุ้งชุบทอดห่อสลัด น้ำจิ้มบ๊วยราด พริกเม็ดเล็กๆเม็ดหนึ่ง เอาเข้าปากบับ อร่อยมากเลยจ้า เอา กุ้งกระโดดได้ ร้อนๆจ้าร้อนๆ เหลืองแบบนี้เขาเรียกว่าเหลืองสะกิด เหลืองยอดฮิตติดเทรนเป็นไหนๆ เหลืองแบบนี้บาดทั้งตาบาดทั้งใจ เหลืองวิไล ทุกพิภพ สยบมาร อุ้ยคำลงท้ายทำไมแปลกๆ
Et je vais prendre 6 comme ça et 6 au porc. Voilà.
Six
Non, non.
Six porc.
6 porcs et 6 poulets. Merci.
30.
Oui. Ok.
32.
Oui. Merci.
ครั้งอ่ะ
<laughs> Merci. Bonne journée, au revoir.
Merci. Au revoir. Bonjour.
Merci. Merci ขอบคุณค่ะ Bonne journée, au revoir.
C'est un
Je fais 10 euros, s'il vous plaît. Merci beaucoup. Merci. Merci ขอบคุณค่ะ Bonne journée, au revoir. เอ้าล่นตกใจหมดแตกหมดแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ของยายไหมไม่มีอะไรที่มัน perfect หรอกจ้ะ ตกพื้นเมื่อกี้แตกเลยเห็นไหมคะ ไม่ขาดก็เกิน ไม่มีอะไรพอดีเลยเห็นไหม มือด้านจ้ะ จับอะไรก็หลุย อันนี้ถังเต็ม อันนี้แก๊สถังเต็มจ้ะ อันนี้ถังเปล่า พอแก๊สหมดเราก็จะเอาอันนี้มาใส่มันเอาออกไม่ได้นะให้นิกกี้ช่วยถอดออกให้ นิกกี้ก็ถอดออกไม่ได้นะจ๊ะ เป็นอะไรไม่รู้ มันหนาวหรือเปล่า Bonjour ça va หนาวหรือเปล่า แปลกมากเลย โอ้ย ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร perfect เลย ชีวิตยายไหม ชีวิตแม่ค้าช่างรันทดยิ่งนัก Ça va, coucou. Bonjour madame. 12 crevettes. 12. 12.
Voilà. Et ça, c'est quoi?
Ça c'est beignet des crevettes. Oh, il n'y a pas la panneau.
Ah ouais.
Oh.
Je les prendrai à midi, hein.
Oui, oui. Faut mettre terre. Oui, monsieur. Oui, monsieur.
Vous voulez 3 nouveaux porcs, 3 nouveaux crevettes, s'il vous plaît.
Porc, crevettes. Merci beaucoup.
Ça ne mélange pas. Merci. Merci. Au revoir.
Merci, ขอบคุณค่ะ Bonjour madame.
Les nouveaux crevettes, combien?
Combien s'il vous plaît? Trois. Merci beaucoup. Merci ขอบคุณค่ะ Au revoir. ถั่วทอดกรอบๆมาแล้วจ้า เริ่มขายของตอนกี่โมงคะ หาอะไรมาคุยกับท่านผู้ชมอีกแล้วกลัวท่านผู้ชมเบื่อนะคะ พี่น้องคะ ดูแต่ของทอดเนาะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวคุยกันไปเรื่อยๆนะคะ ยายไหมตื่นกี่โมงเอาอย่างนี้ดีกว่า ง่ายดียายไหมตื่นตี 3จ้ะ ตี 3นะ ถามว่าตื่นมาทำไม <laughs> ตื่นมาเตรียมของทำขายนี่แหละจ้ะ ตื่นมาทำข้าวผัด ตื่นมา ทำผัดมาม่า ตื่นมาเตรียมของ นู่นนี่นั่น ไอ้เถิงตื่นกี่โมง เถิงตื่นตี 4จ้ะ อุ้ยบวบทอดวันนี้พี่น้องจ๋า ขนาดยายไหมเป็นคนทอดเองยังน้ำลายหกน้ำลายเทเลยจ้ะ สีสวยมาก ไม่ใช่ว่าสีในกล้องนี่หลอกตานะผู้ชมนะคะ ไอ้บวบทอดเป็นๆตัวเป็นๆน่ะ สีก็สวยน่ารับประทานยิ่งนักจ้ะ ไม่ได้หลอกไม่ได้ลวงท่านผู้ชมนะคะ นี่จ้ะ กล้องเป็นยังไง บวบทอดของจริงก็เป็นอย่างนั้นแหละจ้ะพี่น้องจ๋า หิมะใบไม้ตกแล้วจ้า Merci beaucoup. Merci ขอบคุณค่ะ สวัสดี โลกัสปีโป้
Oui.
โซโป้โลกัส La neige les feuilles.
Oui.
La neige.
T'as pas besoin d'aide.
La neige les feuilles. Merci ขอบคุณค่ะ Bonne nuit, au revoir. S'il vous plaît.
Merci bien.
Merci ขอบคุณค่ะ Bonne journée, au revoir.
Merci. Je peux me servir?
Oui, oui, vous pouvez. มาจ้าพี่น้องจ้าเราจะไปสั่งไก่แล้วก็ไปซื้อผลไม้จ้ะ วันนี้ลูกค้าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะอากาศหนาวมากจ้ะ เพื่อนคนไทยเมื่อกี้พี่นิดนะจ๊ะแกแวะมาหาแกบอกว่าแถวบ้านแก-5 องศา แต่แถวบ้านยายไหม-3 องศาจ้ะเมื่อเช้า
Barquette de beignets de courgettes.
Et
Merci. ประเทศไทยเปิดประเทศแล้ว จะภาพสวยๆงามๆนี่ล่ะทำให้ยายไหมนะคะ ล่ะทำให้ยายไหม เกาะสมุยหัวหินภูเก็ตเชียงใหม่ เชิญเที่ยวไทยแลนด์ไทยแลนด์ beautiful number one in the world ไทยแลนด์แดนหรรษา ของกินมี 24 ชั่วโมง 24 24 โลกาไทยแลนด์ ความพัฒนาขึ้นนะคะ แต่ก่อนใช้แบบกระดาษสีขาว <laughs> แล้วก็มีรูปภาพติดตอนนี้เป็นกระดาษสีแล้วนะคะ
Et voilà. Bonne journée.
ขอบคุณค่ะ
Courgette. Une comme ça.
Les courgettes, c'est cadeau pour vous.
Ah, merci. La moyenne, c'est pas bien.
Merci, ขอบคุณค่ะ
Merci, bonne journée, au revoir.
Merci, au revoir.
Quoique, il se garde un peu quand même.
Oui, dans 3, 4 jours, dans frigo, pas de problème, madame.
Ouais, non, mais c'est mieux.
Dans le congélateur, pas de problème aussi, hein.
Ah, au congélateur. Ah, bah oui, bah, mettez-moi trois supplémentaires.
Oui.
Vous avez raison, je n'ai pas pensé.
Ça, c'est bon?
C'est bon, j'ai mon sac, merci.
Merci. Merci, ขอบคุณค่ะ Bonne journée, au revoir, madame. Bonjour, monsieur.
Les beignets de courgettes.
Merci beaucoup. Ça?
Ils sont bons, les beignets de courgettes.
C'est bon, hein? Oui, beaucoup de monde qui dit très bonne, les courgettes. Très bonne.
Ok.
Merci, ขอบคุณค่ะ Bonne journée, au revoir. Bonjour.
Pas chaud, hein.
สองสามสี่ พี่น้องจ๋าดูพื้นสิคะ วันนี้พ่อค้าแม่ขายดูห่างตา เราจะไปร้านตรงนี้นะคะ ร้านตรงนี้ ไกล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  โอ้สเลบง Moi, je veux prendre un poulet comme dernière fois.
Ah, tu veux que je le note pour tout à l'heure à la fin du marché?
Oh oui, c'est midi, chaud. Bien chaud.
Allez, ça va.
Avec les pommes de terre aussi.
Allez.
Oui. Merci. Hein. โอ้พี่น้องดูถุง ลูกนัดจ้าลูกนัด มีเยอะมากดูซิเป็นกระสอบกระสอบทำอะไรอ้อนี่เขาจะมาร้องเพลงจ้าโอ้ยน่าจะอยู่ใกล้ร้านยายไหมเนาะยายไหมจะมาเต้นใส่ <laughs> ไม่ใช่จ้าจะมาฟ้อนใส่มาที่ยายไหมคู่ควร อุ้ยกากีลูกเบลอเบล่าพี่น้องจ้า อันนี้แบบนิ่มนะคะ อันนี้แบบนิ่มเมื่อกี้แบบแข็ง อันนี้แบบนิ่ม โอ้เจอผักอันนี้ผักกาดหิน เจอผักกาดหินพี่น้องจ๋ายายไหมบอกแล้วว่าร้านนี้ที่ยายไหมคู่ควร เพราะจะมีผักแปลกๆมาขายจ้ะนี่ผักกาดหินขมอำลำขมอำลำ <laughs> รอตังไปให้พ่อหนุ่มดีกว่าจ้ะเดี๋ยว ยูโร40 บาท โอ้ยแหกแรกหมานพี่น้องจ๊ะยูโร คนชื่อนี้ว่าค่ะ ครับ บนหลังคา นี่คือหลังคายายไหมนะคะ ลายนั้นไม่ใช่ลายของร่มแต่อย่างใดนะคะ เป็นใบไม้แห้งตกอยู่บนหลังคาร่มจ้ะ พี่น้องคะยายไหมกำลังต้มมาม่าเดี๋ยวไปหาไข่มาใส่ก่อนนะคะ ได้ไข่มาแล้วค่ะได้ไข่มาแล้วใส่ต้มมาม่าก่อน อุ้ยเหลือผักจ้ะเหลือผักไปซื้อผักกันนะ ได้ผักได้ไข่ขาดลูกชิ้นจ้ะ ลูกชิ้นเขาไม่มีขายหรอกค่ะตรงนี้แค่นี้ก็ดีแล้ว ก็จะไปปรุง
Voici à Phuket les premiers touristes de retour. Plus besoin pour eux de passer 2 semaines en quarantaine. Il suffit d'être vacciné et de faire un test à l'arrivée pour profiter du soleil et d'une eau à 25 degrés.
Je suis heureuse d'être là et j'aimerais maintenant visiter d'autres régions à travers le pays.
Des touristes très attendus pour enfin faire redémarrer une économie exsangue.
Si le nombre de touristes revient à au moins 40-50%, c'est mieux que le statu quo.
Le gros
Chewbacca, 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 Chewbacca.
Tu mets un sac
Chewbacca.
Tu mets un sac mort, tu sens rien.
Mais on sent, hein. On le sent, hein.
C'est toi.
Il y a des griffes.
Oscar, box, box, box avec comme box comme ça.
Il y a des griffes là, hein. Quand on nettoie une chaise pour les ranger bientôt. Hein. Il y a des griffes là.
Range ta main.